That we're meant to be.
เปิดตอนมาที่ที่ไหนสักแห่งในสนามรบ เหล่าฮีโร่ได้นำตัวคนเจ็บมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อส่งไปรักษาตัว แต่ทันใดนั้นได้มีอะไรบางอย่างร่วงลงมาตรงหน้าพวกเขาแล้วกระเด้งต่อไป สิ่งนั้นก็คือพิกก๊อตที่แทงท็อปมาสเตอร์โยนมา พิกก๊อตได้คายร่างของหน่วยรบพิเศษทั้งหมดออกมารวมถึงคนที่แขนขาด และพิกก๊อตได้เรียกคนมาห้ามเลือดให้กับชายคนนั้น แต่ชายคนนั้นกลับถีบหน้าของพิกก๊อตเพราะไม่พอใจที่ตัวเขาถูกช่วยไว้ไม่ทันทำให้เขาแขนขาด แต่พิกก๊อตได้นำแขนของชายคนนั้นมาด้วย เพราะหวังว่าหมอคงต่อคืนให้ได้ มูเมนไรเดอร์ได้ถามพิกก๊อตว่าแนวหน้าเป็นไงบ้าง พิกก๊อตตอบว่าบอสของสมาคมมนุษย์ประหลาดน่าจะถูกจัดการไปแล้ว ต้องขอบคุณแท้งท็อปที่ทำให้พวกเรามีโอกาสชนะในครั้งนี้ พิกก๊อตยังชื่นชมในความสามารถของแท้งท็อปมาสเตอร์ว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมากในศึกครั้งนี้ และพวกเขากำลังต่อสู้กับผู้บริหารที่เหลือของสมาคมมนุษย์ประหลาด เหล่าผู้ติดตามของมาสเตอร์ที่ได้ยินดังนั้นก็ทำให้พวกเขาภาคภูมิใจในตัวแท้งท็อปมาสเตอร์เป็นอย่างมาก ส่วนพิกก๊อตเขาได้คิดในใจว่าขนาดทัตสึมากิยังแทบจะเอาตัวไม่รอดเพียงเพราะพยายามตรึงผู้บริหารแค่คนเดียว มาสเตอร์ได้โปรดอย่ายอมแพ้นะ จากนั้นพิกก๊อตได้พูดสิ่งที่มาสเตอร์ฝากข้อความมาให้ทุกคนฟัง พวกเราจะชนะในศึกครั้งนี้ มันจะเป็นชัยชนะของพวกเราเหล่าฮีโร่ที่ไม่ยอมนอนติดเตียง อันนี้หมายถึงฮีโร่ที่บาดเจ็บแต่หนีออกจากโรงพยาบาล เหล่าผู้ติดตามของแท้งท็อปที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำให้พวกเขามีกำลังใจในการช่วยขนย้ายคนเจ็บ ส่วนพิกก๊อตเขาจะกลับไปแนวหน้า มูเมนก็บอกให้พิกก๊อตระวังตัว ส่วนพิกก๊อตได้คิดในใจ ฉันจะทำมันตอนนี้ดีไหมนะ ไม่ นี่ไม่ใช่เวลามาพูดถึงคำทำนายฉันต้องการเก็บพลังของฉันไว้จนกว่าจะถึงศึกสุดท้าย พอคิดเสร็จพิกก๊อตก็รีบเดินทางกลับไปแนวหน้า ตัดมาที่กำและประมุขหน้าปลวก พวกมันกำลังจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับทัตสึมากิ หน้าปลวกที่น้ำลายกำลังไหลย้อยได้พูดขึ้นว่า อยากรู้จังเลยว่ากกนที่เธอใส่มันจะเป็นยังไงทันใดนั้นแบงได้ปรากฏตัวขึ้น และเขาโจมตีมนุษย์ประหลาดกำจนตัวทะลุพร้อมกับช่วยมาสเตอร์ออกมา จากนั้นจีนอสได้ใช้มือยัดเข้าไปในรูที่แบงเจาะ แล้วพูดขึ้นว่า ถ้าฉันเผาแกจากข้างใน มันคงช่วยให้แก ลดความอยากอาหารลงได้ ว่าแล้วจีนอสก็ปล่อยความร้อนเข้าในตัวกำทำให้มันโดนปิ้งย่างทั้งเป็น ส่วนประมุขหน้าปลวกได้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วมาขวางทางแบงเอาไว้ จากนั้นมันได้ปล่อยหมัดอันรุนแรงใส่แบงและแทงท็อป หมัดทำลายใบหน้า แบงได้ยกตัวแทงท็อปขึ้นด้านบน และใช้เทคนิคของเขาเตะไปที่หมัดของประมุขหน้าปลวก ทำให้หมัดของประมุขหน้าปลวกเปลี่ยนทิศทางไปเข้าหน้าตัวเอง ทำให้มันกระเด็นไปก้นจ้ำเบ้า จากนั้นแบงและจีนอสได้เข้ามาดูอาการของแทงท็อป และพบว่าเขายังมีสติอยู่ แบงก็เลยจะพาตัวไปรักษา แต่หน้าปลวกได้ลุกขึ้นมาขัดขวาง แบงที่เห็นหน้าของประมุขหน้าปลวกเลยพูดขึ้นว่า โอ้ ดูเหมือนหน้าของนายมันจะโดนอัดจนยุบไปแล้วนะ แต่หน้าปลวกได้ตะโกนเสียงดังว่ามันก็ยุบของมันแบบนี้อยู่แล้ว ทันใดนั้นกำที่ยังไม่ตายมันได้กระโดดงับแขนของจีนอส ส่วนหน้าปลวกได้พูดขึ้นว่าฉันจะอัดพวกแกให้เละเป็นขี้เลยคอยดู แต่แบงได้พูดขึ้นว่าอย่าพยายามเลยจะดีกว่า หมัดสายน้ำทลายหินเป็นวิชาที่สามารถปัดป้องการโจมตีได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าหมัดของแกจะทรงพลังแค่ไหนมันก็ไร้ผล สำหรับฉันแล้วหมัดของแกมันก็ไม่ต่างอะไรกับใบไม้ที่ลอยอยู่ในแม่น้ำที่เชี่ยวกราก แต่ประมุขหน้าปลวกก็ไม่ได้สนใจคำพูดของแบง มันได้ง้างหมัดแล้วพูดขึ้นว่าเป็นคำสั่งเสียที่ไม่เลว ก่อนที่แกจะได้เละเป็นขี้ แกคิดจริงๆหรอว่าจะหลบหมัดของฉันได้ เอานี่ไปกิน หมัดทำลายศักดิ์ศรี หน้าปลวกได้ปล่อยหมัดอันรุนแรงใส่แบง แต่ทว่าแบงสามารถปัดการโจมตีนั้นออกไป ทำให้หมัดของประมุขหน้าปลวกไปโดนกำแบบจังๆ นั่นทำให้จีนอสหลุดออกมาได้ จากนั้นแบงก็เข้าไปโจมตีประมุขหน้าปลวกแบบรัวๆ ทำให้มันถึงกับกระอักเลือดออกมาและกระเด็นไปหากำ กำที่ได้โอกาสก็แดกหน้าปลวกเข้าไปเพราะแค้นที่โดนต่อยเมื่อกี้ ส่วนแบงและจีนอสได้ใช้จังหวะนี้พาตัวแทงท็อปและทัตสึมากิออกมา แต่แบงที่เห็นสภาพของแทงท็อปในตอนนี้ เขาคิดว่าถ้ารอจนกว่าการช่วยเหลือจะมาถึงแล้วก็มีหวังแทงท็อปได้ไปโลกหน้าก่อนแน่นอน เขาก็เลยจะติดต่อใครบางคนที่มีพลังความสามารถด้านการรักษา ซึ่งคนที่ว่านั้นเธอเป็นผู้หญิง หรืออาจจะหมายถึงฟูบุกิก็ได้ ซึ่งจีนอสก็ได้คิดในใจ บ้าที่สุด ถ้าฉันแข็งแกร่งกว่านี้แล้วก็ พวกเราคงไม่ต้องมาเป็นภาระของเธอแบบนี้ ส่วนกำที่แดกประมุขหน้าปลวกเข้าไปจู่ๆมันก็ดิ้นทุรนทุราย เนื่องจากประมุขหน้าปลวกพยายามแหวกตัวมันออกมา ซึ่งประมุขหน้าปลวกก็สามารถออกมาได้สำเร็จ แต่ร่างกายของมันนั้นเละยิ่งกว่าเดิมเนื่องจากโดนน้ำย่อยของกำซึ่งตัวมันเองก็ตกใจกับสภาพของตัวเอง ในตอนนี้มันโกรธแค้นแบงเป็นอย่างมาก มันได้พูดขึ้นว่าให้อภัยไม่ได้ ตอนนี้แกกำลังหนีไปที่ไหนไอ้แก่อึเหม็น